สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะ มารีวิวแก้ว superlock กันนะครับ ว่าอันนี้น้ำแข็งนะครับ อันนี้เป็น ตัวแก้วนะครับ คือปิด กันน้ำจะอยู่ได้ไหมเดี๋ยวเราจะกลับหัวนะครับ นี่ครับ นี่เป็นระบบฝานะครับ ขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็สแตนเลสจะเป็นสามศูนย์สี่นะครับ เขียนไว้ว่าสามศูนย์สี่ อ่าเดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งกันเลยนะครับ จะมาดูว่าสามารถเก็บความเย็นได้เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ดูนะครับ สิบโมงพอดีนะครับ เราเราจะไม่เติมน้ำแข็งแล้วนะครับ หมุนปิดเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยวใส่น้ำด้วยนะครับ อ่ะ เติมน้ำนะครับเหมือนดื่มจริงเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทดสอบการพลิกนะครับ ปิดฝานะครับ โอเคแน่นสนิทนะครับ ตอนนี้มีน้ำแล้วนะครับเราจะพลิกดูนะครับนี่นะครับ มีน้ำอยู่ข้างในนะครับ คว่ำดูเลยนะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ คว่ำดูครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีน้ำรั่วเลยนะครับ ไม่มีน้ำรั่วครับ อ่า จริงๆมีน้ำนะครับ อืม มีน้ำนะครับ ไปคว่ำนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีน้ำออกนะครับ ตอนนี้ สิบโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับ จะมาดูสองแก้วนี้ อันนี้แก้วใหม่ แก้วเดิมนะครับ ซึ่งมัน ไอตัวยางตัวนี้มันไม่ดีนะครับ อันนี้ใหม่เลยนะครับ เราใส่น้ำแข็งไปเต็มแก้ว นะครับ เราจะมาดูว่าการละลายอันไหนจะรวดเร็วกว่านะครับ อันนี้เป็นแก้วเดิมนะครับ อันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ หลังจากที่ตัวน้ำแข็งมันละลายนะครับ อันไหนจะอยู่นานนะครับ โดยปิดฝาไว้นะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณสองชั่วโมงนะครับ เรามาดู มีไอ้น้ำ เกาะบริเวณฝานะครับ ข้างในน่าจะเย็นมากนะครับ นี่ จะเห็นไอ้น้ำเลย พลิก ไม่มีการหยดออกมานะครับ ตรงด้านบนจะมีไอ้น้ำอยู่นะครับ เกาะ แต่ด้าน บริเวณด้านล่างจะไม่มีนะ ตัวแก้วก็ไม่มี เราจะแกะดูนะครับ เติมน้ำกัน เพราะว่าน้ำหมดแล้วนะครับ ดูน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ยัง ลดลงนิดหน่อยนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ บอกว่าไม่เกินระดับที่กำหนด แม็กก็คือตรงนี้นะครับ เราแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนสิบชั่วโมง ตอนนี้ผ่านไป สิบถึงสิบหกก็หกชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปหมุนดู ฝานะครับ ว่าน้ำแข็งยังมีอยู่ไหมนะครับ ถือว่าละลายนะครับ น้ำแข็งลงละลายลงไปเยอะอยู่หกชั่วโมงนะครับ แต่ว่า ก็จะมีความเย็นอยู่แค่นั้นเองนะครับ ประมาณหกชั่วโมงเนาะ ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวอัปเดตตอนสิบชั่วโมงด้วย
แปดชั่วโมงผ่านไปครับ กับแก้ว ตอนนี้เหลือเท่านี้นะครับ จากเต็มครับ ยังพอมีน้ำแข็งเหลือนะครับ แปดชั่วโมง สิบชั่วโมง จะสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ มาแกะดู เหลือนิดนึงนะครับ แต่ข้างในก็เย็นนะ เหลือประมาณนิดนึง ประมาณเท่านี้นะครับ หนึ่งฝา ประมาณสิบชั่วโมงได้ครับ ความเย็น รุ่นนี้ มาแล้วครับ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ชั่วโมงผ่านไปนะครับ แก้วนี้นะครับ ที่แบบไม่มีฝานะครับ ตอนเมื่อเช้านะครับ ไม่มีซีลยางครับ ถ้าเราสังเกตก็คือจะมีน้ำแข็งหลงเหลืออยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ น้ำแข็งหลงเหลืออยู่ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะขนาดแก้วที่ใหญ่หรือเปล่า แต่ว่าขนาดมันเท่ากันนะครับ มันจะไม่กว้าง แต่อันนี้กว้างนะครับ เราลองมาดูอันนี้ครับ อันนี้คือไม่มีน้ำแข็งหลงเหลืออยู่นะครับ นี่ครับ ดังนั้นไอ้ตัวนี้คือไม่มียี่ห้อ แต่ว่ามันเป็นของบริษัทนะครับ ที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันเย็นนานมากนะครับ น้ำแข็งคือยังอยู่ได้นานนะครับ เนี่ย ซึ่งก็อันนี้สู้ไม่ได้นะครับ ก็จริงๆเนี่ยมียี่ห้อในดวงใจที่อยากได้อีกหนึ่งอันนะครับ เป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราซื้อมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับว่า ระดับแบบสิบชั่วโมงเนี่ยยังมีน้ำแข็งหลงเหลือไหม อันนี้คือเกินสิบชั่วโมงไม่มีแล้วนะครับ น้ำแข็งไม่เหลือเลยนะครับ แต่นี้คือยังพอมีนะครับ อันนี้ขนาดฝาไม่ดีนะครับ เนี่ยเราต้องไปซื้อซีลยางตรงนี้ครับ เนี่ยมันปิดมันเลยหลวมแบบนี้ครับ